สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มาในพิธีบวงสรวงท้าวเวสจ้า เนี่ยล่ะค่ะ ในพิธีเนาะค่ะ นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้ะ มีเลขธูปเนาะค่ะ เสี่ยงทายแล้วกะเลขปู่เฒ่าเนาะค่ะ ปู่เฒ่าอายุกว่า 80 90 ปีแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นเขียนเลขให้สองหางแค่นั้น ถ้าปู่ได้เขียนให้จั่งใดออกคู่งวด เพิ่นว่า เอ้า คลิปนี้เลยเอาตัวเลขมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะจ้ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ไปเบิ่งเนาะค่ะ ไปฟังงานในพิธีพร้อมๆ กันจ้ะ
สัมพุทธัสสะ มหาพรหมาปัญจเทวา นะมัสสะเต นวาตา พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ
นะเปิดบุญ
โมเปิดบารมี
เปิดบารมี
พุทธเปิดวาสนา
เปิดวาสนา
ทาเปิดจิต
ทาเปิด
ยะเปิดธรรม
ยะ
เปิดโลก
เปิดโลก
เปิดจิต
เปิดจิต
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ยะเปิดกรรมดี
ยะเปิดกรรมดี
ทาเปิดงานดี
ทาเปิดงานดี
พุทธเปิดโชคดี
พุทธเปิดโชคดี
โมเปิดลาภดี
โมเปิดลาภดี
นะเปิดอำนาจดี
อำนาจ
ดวงดี เปิดสิ่งดีๆ ทั้งหลาย ไปดีมาดี
มาดี
ค้าดีขาย ยะถาพุทโมนะ ขอจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ขออำนาจบารมี
ขออำนาจบารมี
ขอพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
บารมี ของหลวงปู่ขาม เกสาโล โปรดเชื่อมโยง บุญบารมี
บารมี
ทานบารมี
ทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วาสนาบารมี
วาสนาบารมี
ฌานบารมี
ฌานบารมี
ญาณบารมี
ญาณบารมี
ทั้งหลาย ทุกภพ ทุกชาติ
ทุก
ของข้าพเจ้า จงมารวมกัน
มารวม
ณ ปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวของข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก
เปิดโลก
เปิดจิต
เปิดจิต
เปิดธรรม
เปิดธรรม
ด้วยนะโมพุทธายะ
พุทธายะ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถา
โยมตั้งจิตอธิษฐานเอานะ
เจ้านาง
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge
นี่เป็นตัวเลขเนาะค่ะ ในพิธีเนาะค่ะ 196 ที่เพิ่นจุดเสี่ยงทายจากเสร็จพิธีแล้วเนาะค่ะ ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง 1991 1661 และก็ 9669 เลขกะจะมีประมาณนี้จ้ะ ในพิธีนี่สิมีหลวงปู่ หลวงพ่อสุริยันมาพร้อมจ้ะ แต่กะบ่ได้ถ่ายเพิ่นเนาะค่ะ กะอยู่ไกลคนหลายจ้ะพี่น้อง กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขธูป แต่เลขที่ปู่เฒ่าเขียนให้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ นี่เด้อจ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อม ลายมือปู่เฒ่าเบิ่งยากพี่น้องจ้ะ เป็นลายมือผู้เฒ่าสมัยโบราณเด้จ้ะ 90 ปีนี่ก็ อู้ อายุหลายเติบแล้วพี่น้อง เพิ่นเขียนกำกับพร้อมนี่เห็นบ่ค่ะ ไทยว่าซั่นว่า เบิ่งเป็นตัวใดค่ะ 60 50 เด้อค่ะ สองหาง แต่ระวังเด้อค่ะ เลข 6 กระดกเป็นเลข 9 เด้อค่ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะ สาบนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มีแนวทางเด็ดๆ ดีๆ จั่งใด สาบนากะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ให้แฟนช่อง FC นำไปพิจารณาค่ะ ปู่เฒ่าเพิ่นอยู่ทางสารคามเด้อค่ะ อยู่วัด แต่ว่าสาบนากะจะบ่เอ่ยชื่อวัดเพิ่นเนาะค่ะ กะจะให้แต่ตัวเลขมาเป็นแค่แนวทางค่ะ กะถือว่าเพิ่นดัง ดังคือกันน่ะ ในทางพวกของขลัง พวกพระ พวกหยังซี้แหมจ้ะ เนาะค่ะ สาบนากะใส่คำศัพท์บ่ถืกกะขอโทษขออภัยคันเว้าผิดเนาะจ้ะ กะนี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ มักคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ มักเลขธูปจัดที่เลขธูป 196 196 ตัดเล่นนำเด้อจ้า สำหรับเลขที่ปู่เขียนให้กันนี่ล่ะชัดเจน 60 กับ 50 แต่ว่า 60 กับกลับเลขเก้าไว้นำเด้อค่ะ 90 ไปจังสี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเลขบ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นเขียนให้สองหางแค่นั้นก็ลองเบิ่งไปเสี่ยงเบิ่งค่ะแม่นมีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ เอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อเปิดค่าการมองเห็นค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าเฮงๆรวยๆปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ